เพชรเจ็ดสีนี่จะมีสองแบบนะคะ ต้นนี้คืออสงไขย
ใช่
อันนี้คือเขาเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าเทพหมด
เนี่ย
เกาะเกร็ดค่ะนี่นี่คือสุดรักนะคะสุดรัก
ด่างสวยเลย
นี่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 เศรษฐีพันล้านหน้าด่างเหลือง
ประเภทด่าง อ่านี่สิ
ดาราดารานพรัตน์
เป็นละเนอะ
ชมพูทวีป
ชมพูทวีป
เนี่ยต้นนี้คือหายากหายากอีกต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ นี่แทบจะไม่เห็นเลยนะในวงการบอนสี
อืม ใช่
อ่า
แต่เรื่องด่างสวยมาก
เทพสายลุงมณีวาสนา
ไม่มีวาสนา
มณีวาสนาจะมีสองหน้า จะมีหน้านี้กับหน้านี้
เงินแสน
ราคาตอนนี้ยังถูกอยู่ไม่มีเวลาลงขายมีคนรับน้อยมากเลยขายพันห้าเห็นไหมคะพันห้าคือต้นลูกอ่ะเขาเขายังจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไง
อืม
อืม
แต่ว่าของของเราจะ ของโยมพี่อ่ะเวลาจะคัดเนี่ย ก็จะคัดแต่ต้นที่กัดสีแดงแล้วออกมา
อืม
เห็นไหมจะไม่เอาถ้าไม่สวยไม่ จะไม่ค่อยเอาออกมาไลฟ์ขาย จะเก็บไว้ในเนี่ยเนี่ย
อืม เก็บไว้ก่อนใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้นี่ค่ะที่ เพชรเจ็ดสี
อืม อ๋อนี่เป็นเจ็ดสี
อ๋อเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีนี่จะมีสองแบบนะคะ จะมีหน้าด่างขาว
อืม
กับหน้าเขียวแดง
แดงอืม
เห็นไหมคะที่จะเป็นเขียวแดงแล้วไม่ค่อยด่าง
อาต อาตมาน่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นเขียวแดง
แต่ว่า ราคาก็แรง
แต่ไม่รู้จะมีโอกาสด่างไหม
ใช่ค่ะ แต่แต่แต่ว่าหน้านี้คือหน้าด่างเทพเลย
เจริญพรใช่ใช่ใช่สวยมาก
นี่ค่ะด่างเทพเลย ต้นนี้คืออสงไขย
ใช่อืม
ชื่อเพราะ
เป็นต้นที่ตามหามาพร้อมกันกับชินบัญชรแล้วตอนนี้เหลือแค่
ชื่อพอ
ตัวนี้กับโกนธัญญาที่ยังไม่มี
เจอแล้ว
ฤาษีโกธัญญะใช่ไหมคะ
ในในตับนั้น ใช่
เจอแล้วก็รับไปเลยครับ
เอ่ออสงไขยตอนนี้นะคะ เออวันนั้นพระอาจารย์ถาม
ตัวนั้นเป็นเป็น
ลืมไม่ได้ส่งให้ดูใช่ไหมต้นลูก
อย่างอย่างอย่าง
จะมีถ้าต้นเล็กจะมีแค่ใบเดียว
อืม
แล้ววันนั้นลงต้นนี้ปล่อยอยู่ ต้นนี้ราคาหนักอยู่ แต่ว่าถ้าในชมรมนี่ก็หลายเกือบสี่ห้าหมื่นได้ถ้าในชมรม
อืม ใช่ใช่มันเป็นแร
วันนั้นเราก็บอกปล่อยไปเล่นๆ ไม่มีคนรับสองหมื่นห้าแต่ตอนนี้ไม่ปล่อยแล้วเพราะจะเก็บไว้ตั้งแม่
อืม
นี่ก็คือยอดมงกุฎด่าง
อืม
อืม
ยอดมงกุฎส่วนมากที่เจอกันจะไม่ค่อยด่าง
ไม่ด่างใช่
อืม
อันนี้คือเขาเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าเทพหมดเลยหน้านี้ขอโทษนะคะ
อืมอืมอืม
เนี่ยเนี่ยดูดิคะด่างเหลือง
โอ้ด่างเหลืองด้วย
สวยมาก
นี่ค่ะ หน้าด่างเทพหมดเลย
ใช่
อื
เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
ม
เนี่ยค่ะ นี่ลูกเขาออกมาปุ๊บด่างทันทีเลย ที่ที่เอามาลงวันนั้นน่ะ
อืม อืมอืม
ที่เอามาลงขายอยู่หกพันแปดใช่ไหม
อันนี้
ใช่ใช่
ถ้าเอามา
อันนี้ลูกเขาไหมนี่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นี่ยังไม่ถึง
อื
<laughs> ต้นนี้ยังไม่ถึง
ม
ต้นนี้คือสี ศีรานักปราชญ์นะคะ
อืม
นี่ก็ศีรานักปราชญ์
อืม
อันนี้ศีรานักปราชญ์เนี่ยเป็นแม่เดียวกัน เชื่อไหมคะว่าเนี่ยผ่าพร้อมกัน
อืม
แต่ต้นนี้จะโตก่อน
อืม
ต้นนี้โตทีหลัง
นั่นทำไมมันไม่ <laughs> ไม่เท่ากัน
ผ่าพร้อมกันเลย แม่เดียวกันแม่เขาจะอยู่ในตู้นู้น
อืม
นี่ศีลา นี่ศีลาหุ้มทอง หน้าทองเนี่ยหน้าเหลืองทองนี่เห็นไหมคะ
มีตัวแพง
นี่ก็แพงนี่ค่ะ นี่ตัวนี้ทออันนี้คือไฮไลท์
อืม เนี่ย
เกาะเกร็ด นี่ค่ะ ดูเกาะเกร็ดของบ้านบ้านบอนสีกลางกรุงดิ
ลายสวยมาก
สวยเนาะ
ค่ะนี่นี่คือสุดรักนะคะสุดรักสุดรักที่ของพระอาจารย์รับไว้
ด่างสวยเลย อ่าอ่า ใช่ <laughs> อืม
นี่ดูแม่เขาก่อนนะคะ ให้ดูแม่เขาก่อนว่า เขาสวยงามขนาดไหนสุดรักนี่ในตลาดก็ยังมีน้อยนะ
น้อยน้อยน้อย
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนถ้าถ้าตัวอื่นอย่างพวกเนี้ย อ่านี่ข้ามไปได้ไง อ่าถ้าบางแก้ว
อ่าอ่าอ่า
นี่ถ้าบางแก้วนี่ปล่อยต้นเล็กๆแค่ปลายเท่านิ้วก้อยก็เก้าพันแปดร้อย
แต่ตัวนี้หลายแสนอยู่ หลักแสน
<laughs> เราอย่าไปพูดก่อนเดี๋ยวคนแถวนี้รู้
อ๋อ
คนแถวนี้เขาไม่รู้เขานึกว่าขายต้นไม้ธรรมดาชิวๆแต่ช่วงนี้เริ่มรู้แล้วเพราะว่า
อ๋อ
เขาไม่รู้ว่าเราไลฟ์เราอะไรใช่ไหม
อืมอืม
เขาเริ่มรู้เพราะว่ามีเด็กแถวเนี้ยมาขอเป็นเพื่อนใน Facebook
อืม
พอเขาเห็นราคาปุ๊บเขาก็วิ่งกันเข้าบ้านนี่
กำกำแพงต้องสูงขึ้นอีกหน่อย
อืม
<laughs> แต่กล้องกล้องวงจรปิดก็ยัง
อ๋อโอเค
ต่าง
ขอโทษค่ะ
ต่างจังหวัดขโมยกันเยอะครับตอนเนี้ย
อัน อันนี้นี่อันนี้ก็หายาก
อืม
อ่าเดี๋ยวลืมชื่อนะอันเนี้ยเดี๋ยวนะ
เพชรไหม เพชรสุวรรณไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่สุวรรณเพชรสุวรรณโชติอยู่อยู่นี่
หรือเศรษฐีพันล้าน
สวรรค์สวยมาก
เดี๋ยวขอนึกแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs>
นี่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 เศรษฐีพันล้านหน้าด่างเหลือง
ประเภทด่าง อ่ามีเศรษฐีพัน
ปกติจะมีขาวขาวแดง อันนี้เหลืองเห็นไหมคะ ใบเหลืองเห็นไหมคะตู้นู้นก็จะมีแม่พันธุ์
อืม
เจ้าเจ้าจักรพรรดินพเก้า
อืม
ถ้าถ้าเข้าไปเปิดเองดูได้นะคะเพราะว่าโยมเข้าไปแล้วจะเบียดกัน
สวยของนี่เลย
อืม
เข้าไปเปิดเลิกดูได้เลยแต่ว่าตู้นั้นเรามีปัญหาหน่อยกำลังจะเอาออกนี่ค่ะชินบัญชร นี่ต้นแม่เขาเพิ่งโดนผ่าหัวไปตอนนี้
อืม
ใบก็เลยเสียทรงหน่อย
อืม
นี่ค่ะผ่าหัวไปเนี่ย จะหากัดสีด่างแล้ว สวยเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนสร้างตั้งทรงได้จะสวยกว่านี้ นี่หนุมาน
<laughs>
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์นี่หนุมานทศกัณฐ์นี่กระบี่นายร้อยนี่คือผ่าหมดแล้วนะตัวพวกนี้คือแม่พันธุ์หมดเลย
อ่า ใช่ใช่
เอ๊ะนี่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 อันนี้หายากแต่ไม่แพงค่ะแต่ไม่แพง
กรุงเทพ <laughs> รออยู่รอผ่าหรือยัง
ผ่าแล้วค่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมที่ผ่า
ผ่าแล้วโอเค กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวต้นนี้ลืมชื่อนะเนี่ยเดี๋ยวป้ายไปไหนอะเนี่ย อืมต้นนี้พระอาจารย์วัดพระอาจารย์วัดแบ่งปันมา
อ่าอะไรนะเดี๋ยวนะ
หลวงพี่วัดอ่ะ
มันจะมีประเภทด่างจะมีเกาะเกร็ดเศรษฐีพันล้านเพชร
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะ
อ่ะ
สุวรรณอันนี้
นี่เพชรสมเด็จกับเพชรสุวรรณโชติค่ะ
อืมอืม
เพชรสมเด็จนี่ก็เป็นของพระอาจารย์วัด ท่านท่าน ส่งมาให้จัดฟอร์มให้ห้าต้นเดี๋ยวฟอร์มสวยก็ส่งคืน
อืม
เอาแบบ มาบอลด้วยกันกันนี่อันนี้น่าจะเป็นรัตนสิน
อ่ารัตนสินใช่
อ่ะมหาชัยค่ะมหาชัย
กับรัตนสินกับมหาชัยอันนี้รัตนสินเนี่ยครับเป็นเม็ดขาวๆใช่
นัตหาสิน ใช่ค่ะนี่รัตนสินค่ะ
ถ้ามหาชัยนี่
นี่ต้นนี้ลืมชื่อเฉยเลยชื่อเรนูนคร
อ่า
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่
นี่ตุ๊กแก
ตุ๊กแกก็แพง แล้วก็
นี่ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกเรนูหายาก
เรนูนครก็ ก็ถามแต่อาตมาสู้ไม่ไหวก็เลย
ราคาไม่ไหวอะค่ะ
ก็เลยเอาไว้ก่อน
เรนูนี่คือที่ให้ดูในนี้นี่ราคาหลักห้าอัพ
ใช่
ต้นลูกนะคะ
อืม
ห้าอัพ ไม่ใช่ต้นแม่นะ เนี่ยดาราดารานพรัตน์
เรนูนครรัตน์
เอ่อเมื่อกี้ให้ดูนี่ยังคะนี่นี่นี่ต้นนี้สวยนะ ทอฝัน
อ่าองค์หญิงออก แล้วมีมีอนัญญาไหม
นี่นี่ ไม่มีค่ะ
ไม่มีชื่อ
นี่นี่นี่เนี่ยที่ที่ที่เนี่ยดูเด็กสวยไหม
เจ้าปอไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอมังกร
อ่าที่มังกรแก้แก้วมังกรน่ะที่บอกว่าหน้าเขาสวยตอนโตขึ้นมาหน้าสวย
อ่าแก้วมังกร อ่า ใช่ใช่ ใช่
นี่ก็อันนี้ก็ชมพูทวีป
ชมพูทวีปอืม
หน้าเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้เลยชมพูทวีปเนี่ยหน้าแม่เขาสวยมาก
อืมภาษีสวย
กัดสีแบบเนี้ย ถ้ากัดแม่กัดสีอย่างเงี้ยลูกออกมาไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เวลาเลือกแม่พันธุ์ต้องเลือกแม่พันธุ์ให้มีหน้าเทพ
อืม
เนี่ยเนี่ยต้นนี้คือหายากหายากอีกต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ นี่แทบจะไม่เห็นเลยนะในวงการบอนสี
อืม ใช่แต่ว่าด่างสวยมาก
อ่า เทพสายลุงเนี่ยดูสิคะ
ใช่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 
ดูใกล้ๆเลยนะคะเทพสายลุง
มันมันด่างแบบด่างฮาร์ฟเลย
ดูด่างฮาร์ปด่างชมพูเห็นไหมคะเนี่ย
<laughs> ด่างฮาร์ฟ มีเหลืองอีก
ใช่ค่ะต้นต้นนี้เนี่ยดูดินี่นี่ไม่
อืม คือแทบจะครบเลย
อันนี้ใบไม่ได้เสียนะคะ
อือฮึ
เรามองว่าเหมือนเหมือนใบเหลืองเสีย
มันมันเป็นเหมือนคนเอาสีมาเทใส่เลย
ใช่ค่ะนี่คือโหเป็นต้นที่แบบเนี่ยดูสิค่ะดูฮาร์ปเนี่ยดูดิ
เป็นศิลปะ อืม ใช่
ต้นล่างนี่ฮาร์ปแบบสวยอันนี้คือบ้านบ้านโยมพี่อ่ะที่น้อยถ้ามีที่เยอะๆเราจะจะมาตั้งให้เขาห่างๆกันไม่ให้เขาเบียดกันเนี่ย
แต่ว่าสีสวย อื ม
คืออุณหภูมิตรงเนี้ย
อืม
สวยสุดทำให้ต้นไม้สวยสุด
แสงเนาะ
ใช่ค่ะแสงได้เที่ยงได้บ่าย
แสงสวย ของขวัญเหรอ
ใช่ค่ะของขวัญ
ของขวัญ
ของขวัญ สีไม่สวยเท่าไหร่ต้นแม่พันธุ์ไม่สวย
ยังไม่ยังไม่ชมพู
นี่คือ
อันนั้นหมอเหรอหรืออะไร
ไหนคะ
เนี่ยในใบกลมใบใบใช่ใช่
เนี่ยเหรอนี่เหรอคะ อ่าเมืองชนค่ะ
อ๋อ
เมืองชน
อ๋ออ๋อสีเขาเป็น
เมืองชนเขาจะอันนี้จะมี ใบกลมด่างๆหน่อยๆปั๊บมันมันเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกป้าย แต่ปกติเขาจะไม่ค่อยป้ายปกติเมืองชนก็จะไม่ไม่มีใบป้ายแต่ต้นนี้ป้าย
อือฮึ อืม
นี่ค่ะอันนี้ค่ะ นี่ค่ะที่ว่าเพิ่งเพิ่งเอาไปลงตอนไลฟ์
อือฮึ
นะมณีวาสนา
ไม่มีวาสนา
มณีวาสนาจะมีสองหน้า จะมีหน้านี้กับหน้านี้
สวยนะคุณ สวยครับบอนสีงาม